ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับของสะสมนะหรือ ของที่ทุกคนอาจจะบอกว่ามันสิ้นเปลืองนะครับ มันก็คือกระเป๋า Freitag นั่นเองนะครับ กระเป๋า Freitag คืออะไรนะฮะ กระเป๋า Freitag เนี่ยเอาจริงๆผมเห็นครั้งแรกเนี่ยตอนที่ผมเล่น เว็บนะครับ พวกโซโฟ street นะฮะ ใครที่แบบแต่งตัวเป็นแบบพวกสาย street แรกๆเนี่ยก็อาจจะเคยจำเว็บนี้ได้นะครับ Freitag นะครับ เป็นกระเป๋าถ้าบางคนเขาไม่รู้จักเนี่ยเขาก็อาจจะเรียกมันเป็นกระเป๋ามือสองนะครับ แต่บางคนที่รู้จักแล้วเนี่ยมันก็คือกระเป๋าที่ทำมาจากผ้าที่อยู่ตามรถขนส่งต่างๆนะครับ ทีนี้กระเป๋าเนี่ยมัน มัน unique ยังไงนะฮะมันมีข้อ เด่นข้อด้อยหรือว่าข้อแตกต่างจากกระเป๋าอื่นยังไงนะครับ คือกระเป๋านี้เนี่ยส่วนมากลายมันจะไม่ค่อยซ้ำกันครับ แล้วก็ลายเนี่ยมันจะถูกตัดออกมาจากผ้าใบผืนใหญ่ๆที่อยู่ข้างรถนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยผ้าใบพวกนี้มันมีรอยการร่องรอยการใช้งานนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ในแต่ละอันเนี่ยสีก็จะไม่เหมือนกันร่องรอยการใช้งานก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ากระเป๋า Freitag เนี้ยที่ผมสะสมนะครับ สะสมเป็นรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็ Freitag มีหลายรุ่นหรือเปล่านะฮะแล้วราคามันประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับ กระเป๋า Freitag เองเนี่ยจริงๆแล้วมีค่อนข้างจะหลายรุ่นนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมเองเก็บเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆอาจจะเห็นข้างหลังนะครับ ก็จะมี กระเป๋ารุ่น Hawaii ไฟว์ โอ นะครับ แล้วก็ตัวนั้นก็จะเป็นเจมี่นะครับ ซึ่งสีอย่างพวกนี้ก็จะมีราคาแพงนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะฮะ แต่ตัวที่ผมเก็บเยอะที่สุดนะครับ จะเป็นตัวกระเป๋าทรงหรือว่าโมเดลที่ชื่อว่า Miami นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆถุงกระเป๋าแบบนี้นะฮะ อยู่ข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นกระเป๋าที่แบบ ค่อนข้างจะเก็บของได้เยอะนะครับ ทีนี้กระเป๋านี่เนี่ยจริงๆราคามันอยู่ประมาณ ถ้าไปซื้อในช็อปนะครับ ในไทยก็จะมีอยู่หลายร้านเหมือนกันนะฮะ ราคามันจะอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย นะครับ ที่เรียกกันว่าราคาป้ายเนี่ยนะ ช่วง สองสาม ปีที่แล้วจะอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าแบบค่าเงินไทยแบบลดลงมาเหลือ สามสิบ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์อะไรเงี้ย มันก็อยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งร้านที่ขายเองเนี่ย ก็จะมีของ Pronto นะครับ แล้วก็ Pavement นะ แล้วก็ Ampersand นะครับ ตรง The Block นะฮะตรงราชพฤกษ์ซึ่งหลายๆร้านพวกนี้ก็จะมีกระเป๋าเนี่ยมาเติมในชั้นวางอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วส่วนที่กระเป๋าที่มันลายออกจะแบบหายากนิดนึงเขาก็จะนำมาจับฉลากกันนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ไปจับฉลากกันได้นะครับ ผมก็เคยไปจับมาเหมือนกันนะครับ บางใบนี่ก็เคยได้สีดำมานะครับ สมมติว่าเจ้าตัวเจมี่เนี่ยสมมติราคาป้ายมันถ้าผมจำไม่ผิดนะ สี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นสีดำไปจับแล้วปุ๊บเนี่ยจะขายได้ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งราคาก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลย อย่างที่บอกไปครับว่า ตัว สินค้ากระเป๋าแบบนี้เนี่ยมันมีข้อแตกต่างที่ค่อนข้างจะต่างกันนะครับ โดยเฉพาะลายที่มันอยู่บนกระเป๋าเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ยี่ห้อของผ้าใบนั้นๆนะครับ อ่ะส่วน ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เหมือนอย่างเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นขาวดำนะฮะลายจุด มันก็จะมีลายของมันนะฮะที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าน่ารักละกัน ตัวนี้ผมซื้อมาเก็บเพราะว่ามันเป็นลายคล้ายๆ polka dot นะครับ คือมีรูป dot อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบเก็บอะครับ ว่ามันจะ เอ้ยลายนี้เราชอบหรือเปล่า หรือมันถูกโฉลกกับเราหรือเปล่า หรือว่ามัน เราเดินไปที่หน้าร้านแล้วมันเจอลายที่เราชอบพอดีเนี่ย เราก็จะซื้อเก็บไว้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่า กระเป๋าที่ผมเก็บเป็นพิเศษนะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่นะฮะ Miami นะครับ อ่าให้ดูใกล้ๆนะครับ ใบนี้จะใช้บ่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะชอบมากๆเลย เพราะว่าตัวอักษรเนี่ย มันจะเขียนว่าบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะมีลายข้างหลังนิดหน่อยนะครับ เป็นตัวอักษร ใบนี้ก็ได้มาแพงกว่าราคาป้ายนิดนึง อย่างที่ผมบอกครับ ถ้า มันไม่ใช่เป็นสีแบบที่คนเขาเล่นกันหรือไม่ฮิตเนี่ย มันก็อาจจะถูกกับราคาป้าย เช่น คุณซื้อมา สามพันแปดร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย เนี่ย มันอาจจะลดมาเหลือประมาณ สามพัน หรือ สองพัน เลยด้วยซ้ำถ้าสีที่มันไม่ฮิตนะครับ แต่ถ้าสีฮิตๆหรือมีลายเนี่ย มันก็อาจจะขึ้นไปหลักหมื่นนะครับ บางใบก็หลัก ห้าหกหมื่น ก็มีที่เคยเห็นประมูลกันอยู่ในกลุ่มนะครับ ซึ่งไอ้รุ่นนี้ที่ผมชอบเพราะว่ามันเก็บ ของได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันจะใส่พวก โน้ตบุ๊กใส่อะไรได้นะครับ อันที่ผมใส่อยู่ก็เป็นพวกดันทรงนะฮะ มันก็จะดันทรงจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นตัวดำๆนะครับ ขึ้นมาดันทรงไม่ให้กระเป๋ามันย้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกแผ่นดันทรงแบบนี้นะครับ พอเอาออกมาเนี่ยมันก็ จะเป็นกระเป๋าทรงนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่ดันทรงเนี่ยจะเห็นไหมครับ มันจะย้วยนิดๆนึงนะฮะ เพราะว่าใบนี้ผมใช้ค่อนข้างจะบ่อยใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ อ่า นี่ เวลามันพับ เวลามันพับเสร็จนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าพับ เราจะเอาไปใช้นะฮะ ทีนี้ใบเนี้ยมันจะ ค่อนข้างมีเรื่องราวนิดนึงผมไปซื้อมาจากในกลุ่มนี่แหละ ผมเห็นว่าเออตอนนั้นผมชอบอะไรที่มันแบบเป็นตัวอักษรตัวเลข ผมก็เลยซื้อใบนี้มานะครับ ก็มันจะขึ้นว่าบวกหนึ่งนะฮะ ตัวอักษรที่มันอยู่บนกระเป๋า ใบนี้ก็ใช้ค่อนข้างจะเยอะแล้วเนี่ยนะครับ พอใช้เยอะแล้วปุ๊บเนี่ย ไอ้มุมขอบเนี่ยมันก็จะมีสึกหรอนะครับ เป็นรอยหรือว่าสีหลุดบ้างไปตามกาลเวลานะครับ ซึ่งก็จะมีใบอื่นอีกเหมือนกันนะครับ ที่ผมเก็บอยู่นะฮะ แต่ละใบเนี่ยผมซื้อแล้วผมจะค่อนข้างจำว่าแบบเออ ผมซื้อมาจากที่ไหน ซื้อมาราคาเท่าไหร่ ซื้อเพราะอะไรนะครับ ตอนนั้นนะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าตัว Freitag เองเนี่ยมันมันมีช็อปอยู่หลายประเทศนะครับเอ่อเวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยผมก็จะพยายามไปช็อป Freitag เนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อไปดูว่าเออในแต่ละประเทศนั้นเราจะมีดวงหรือเปล่า เราจะมีโอกาสได้กระเป๋าที่มันสีสวยๆหรือว่าถูกใจเราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองเล่านิดนึงแล้วกันว่าแต่ละใบเนี่ยได้มายังไงนะ จะเล่าเท่าที่จำได้นะครับ อ่ะอย่างใบนี้นะครับ ใบนี้ได้ที่ช็อปที่ลอนดอนนะครับ ตอนนั้นไปเข้าไปก็ได้เป็นตัวอักษรนะครับ W สองตัวนะฮะ ใบนี้ตอนแรกไม่เห็นนะครับ ไปดูที่ช็อปที่ลอนดอนนะฮะ หาร้านไม่เจอด้วยตอนแรกนะครับ ไปเจอแล้วรู้สึกถูกโฉลกมาก แล้วรู้สึกว่ามันสวยมากๆด้วยนะครับ สีออกจะเป็นเนี่ยเป็นเทาเลยนะครับ เทาชมพูนะครับ เป็นสีอย่างนี้เลยนะครับ ตัวอักษร W W สองตัวน่าจะตัดออกมาจากคำว่า World Wide Web นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาเก็บนะฮะ ไม่ได้ใช้แท็กยังอยู่นะครับ แล้วก็จะมีรูปในแท็กอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ ใบนี้เนี่ยซื้อมาจากที่ต่างประเทศพอได้แท็กคือแล้วเนี่ยมันตกอยู่ประมาณรู้สึกจะ สามพันสองร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในไทยอย่างที่บอกมันอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบอื่นกันต่อนะครับ ปกติเนี่ยเวลาผมเก็บกระเป๋าเนี่ยผมจะหาถุงใหญ่ๆมาใส่นะครับ แล้วก็เก็บไม่ให้มันซ้อนกัน เพราะว่ากลัวลายสีเนี่ยมันไปมันไปมันจะไปชนเอานะครับ มันจะไปชนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้สีที่มันสกรีนนะครับ อยู่บนกระเป๋าเนี่ยมันแตกนะครับ แล้วก็ หรือพอมันโดนความร้อนเนี่ยมันก็จะละลายบ้างก็มีนะครับสำหรับบางอันนะอ่ะใบต่อไปนะครับ ใบนี้เป็นใบที่ผมสั่ง pre-order เป็นใบแรกนะครับ คือสั่ง pre-order เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีคนขายใช่ไหมฮะ มีคนขายตามช็อป มีคนขายตาม ไอ จี มีคนขายตามเอ่อพวกกลุ่ม Facebook ต่างๆนะครับ เช่นพวกกลุ่มอ่า Freitag Thailand เนี่ย แต่ว่าใบเนี้ยเป็นใบแรกที่ผมยอมสั่งจากต่างประเทศ คือจะมีคนเขาไปเดินแล้วก็รับหิ้วนะครับ ใบนี้ค่อนข้างจะถูกใจเลยนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันถูกโฉลกแล้วก็น่าจะหายากด้วยนะครับ คือใบเนี้ยเห็นตรงนี้กันไหมฮะ มันจะเขียนไว้ว่าคำว่า system นะครับ หรือว่าที่แปลว่าระบบ แล้วก็ใบจะเป็นใบสีแดง แล้วก็เป็นคำที่มีตัวอักษรเนี่ยขึ้นมาเต็มๆตัวเลยนะฮะ ใบนี้เอ่อค่อนข้างจะรักเลยนะครับ จริงๆไม่ค่อยอยากขาย แต่ถ้าขายได้ราคาก็จะขายนะฮะ อย่างตัวนี้เนี่ยมันจะต่างกับใบเมื่อกี้นิดนึง ถ้าเมื่อกี้ผมซูมเข้าไปให้ดูเนี่ย ใบเมื่อกี้เนี่ยครับ มันจะ มันจะสีอ่อนกว่านะฮะ ใบนี้จะเป็นสีเข้มแดงสดเลย แต่ผ้าเนี่ยผ้ามันจะบางกว่านะครับ เนี่ยตรงนี้ผ้ามันจะบางกว่า แต่ถามว่าถ้าชอบใบไหน ใบนี้เป็นอีกใบหนึ่งที่ชอบนะครับ เพราะว่าสั่งซื้อมาจากต่างประเทศ แล้วก็ราคามันจะแพงกว่าราคาป้ายอยู่เหมือนกันครับ ใบนี้นะฮะส่วนใบอื่นๆที่รู้สึกว่าโอเค ถ้าเจอลายแบบเนี้ยจะซื้อมาเก็บเพิ่มนะฮะ ก็จะเป็นลายลูกโป่งสีส้มนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นเรียกเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมว่าผมเรียกมันว่าลูกโป่งสีส้มนะครับ อ่ะนะครับ เป็นใบนี้ อ่ะอย่างนี้นะครับ บางคนก็เรียกว่าหยดน้ำนะฮะ บางคนก็เรียกลูกโป่งสีส้มนะครับ ซึ่งใบเนี้ยเวลาผมเจอทีไรเนี่ยผมห้ามใจตัวเองไม่ค่อยได้ ผมจะซื้อเพิ่มนะครับ ผมชอบเก็บลายนี้มากนะครับ อ่า ลายของอันนี้เนี่ยผมจะมีอยู่สองใบนะครับสำหรับรุ่นรุ่น Miami อ่านี่ครับ จะมีใบนี้กับใบนี้นะครับ สองใบนะครับ คือมันอาจจะตัดมาจากผ้าใบใบเดียวกันเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันออกมาอยู่ในคนละรูปทรงกันนะครับตามนี้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเวลามันตัดมาจากไอ้พวกผ้าใบคนละคนละแบบแล้วเนี่ยหรือว่าผ้าใบเนี่ยความเก่าไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะมีรอยอยู่บ้างนะครับตามนี้เลย มันก็จะมีรอยดำรอยอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันผมว่ามันก็คลาสสิกดีครับมันไม่ได้แบบ เออ สกปรกหรือว่าอะไรนะครับเพราะเราใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะ สกปรกไปตามกาลเวลาอยู่แล้วนะครับสองใบนี้ก็เป็นอีกสองใบที่ชอบแต่ว่าสองใบนี้ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับซื้อมาเก็บนะเพราะว่าชอบ ถ้าใครมีลายนี้ก็ลองมาเสนอดูได้นะครับถ้าเป็น Miami ยิ่งดีเลยนะครับสองใบนี้ อ่าสำหรับอีกสองใบที่รู้สึกว่าโชคชะตาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะหยิบให้ดูว่า Miami อีกสองใบนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ที่บอกว่าโชคชะตาเนี่ยเพราะว่าสองใบนี้เนี่ยคือผมไปได้มาคนละที่นะครับคือใบแรกเนี่ยได้ที่ Pavement หรือว่าร้านขายกระเป๋า Freitag เนี่ยนะครับที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์อีก ใบหนึ่งรู้สึกได้ที่ญี่ปุ่นนะครับแต่จำสาขาไม่ได้ว่าใช่ชินจูกุหรือเปล่านะครับ คือตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปเดิน Freitag สี่วันติดนะครับไปดูทุกวันว่าเออแบบมีกระเป๋าลายไหนที่เราชอบหรือเปล่าซึ่งสองใบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะมาจากผ้าใบใบเดียวกันนะครับ นี่ คือมันจะเป็นคล้ายๆอักษรตัวโน้ตนะครับในเวลาเราเล่นเพลงเนี่ย แล้วก็ผมมองแล้วมันก็ต้องใช้จินตนาการนิดนึงผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆตัว P ซึ่งตรงกับชื่อผมนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ซึ่งตัวใบเนี้ย ตัวใบนี้นะครับตัวที่เป็นวงกลมคล้ายๆ polka dot เนี่ยนะครับ คือน้องผมไปเจอที่ Pavement ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก่อนแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูผมก็บอกเออซื้อเลยใบนี้ชอบนะเพราะรู้สึกถูกโฉลกกับสีนี้แล้วก็รู้สึกมันเป็นวงกลมเหมือนคล้ายๆลาย polka dot อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยให้น้องซื้อมาให้ ทีนี้พอไปถึงญี่ปุ่นปุ๊บไปนั่งเปิดลิ้นชักทีละอันนะฮะแล้วก็เจอสีที่มันคล้ายๆกันก็ไปเปิดดูที่บ้านว่าเออเรามีรุ่นนี้หรือเปล่ามีสีนี้หรือเปล่าก็เจอใบนี้ขึ้นมาครับ ถือว่าค่อนข้างจะโชคดีเลยก็เลยได้สองใบนี้มาเหมือนกันนะครับที่ค่อนข้างจะ คล้ายกันนะครับ ซึ่งสองใบนี้เนี่ยบางออก็มีคนมาเคยขอซื้อเหมือนกันเพราะว่าบอกว่าอยากเอาไปใช้กับแฟนคู่กันนะฮะอันนี้ผมก็เคยลงขายอยู่นะครับแต่ ยังไม่ได้ราคาที่ต้องการสักเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าได้ราคาที่ต้องการนี่ก็อาจจะขายเหมือนกันนะครับสำหรับสองใบนี้ แต่สองใบนี้อย่างที่บอกมันค่อนข้างจะหายากนิดนึงที่จะเจอผ้าใบเดียวกันแล้วก็รูปทรงคล้ายๆกันนะครับซึ่งบางคนเขาก็อาจจะเก็บใบที่มันแบบเอ้ยเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับซึ่งก็มีโอกาสที่จะถูก ตัดออกมาได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูใบอื่นต่อนะครับ อ่า อย่างใบนี้ใบนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับใบนี้ไปซื้อต่อคนอื่นเข้ามาหรือว่าเรียกว่าพวก resale ครับใบนี้ผมก็ซื้อมาราคาค่อนข้างแพงกว่าป้ายนิดนึงคือผมรู้สึกชอบตรงนี้อ่ะมันน่าจะมาจากตัว X นะครับมันก็เป็นฐานขึ้นมานะสีก็เป็นน้ำเงินเข้มนะฮะก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับออกจะเป็นสีแบบพวกแบบ solid tone นะฮะหรือว่าเป็นแบบสีทั่วไปนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะฮะซื้อมาเก็บแต่รู้สึกแค่ชอบตรงข้างล่างมันตรงนี้นะครับแล้วใบนี้ก็เคยเห็นคนที่ใช้ลายเดียวกันด้วยนะครับแต่เป็นของรุ่นอื่นนะฮะจะเป็นรุ่นของ เจมี่หรือฮาวายเนี่ยแหละครับเป็นแบบตัดขึ้นมาแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็บางทีเวลาไปเจอก็รู้สึกดีเหมือนกันที่แบบเออเจอคนที่มันแบบมีผ้าใบแบบเดียวกันนะครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้นะครับ จริงๆใบนี้มันย่อมาจากคำว่าไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรนะแต่ผมเห็นครั้งแรกผมชอบผมรู้สึกว่ามันเขียนคำว่า วี ไอ ซี นะครับหรือว่าย่อมาจากพวก Victory อะไรพวกนี้นะฮะ นี่นะครับข้างๆก็จะเป็นตัว C ตัวนี้ก็เป็นตัว V นะครับใบนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะซื้อมาเก็บ เพราะรู้สึกชอบถ้าสมมติเจอคำที่แบบอยู่บนกระเป๋าแล้วแบบเออเราชอบคำนั้นเนี่ยส่วนมากผมจะซื้อเก็บนะหรือว่าเจอลายที่เราชอบเนี่ยครับ ส่วนใบที่ขายไปบางใบเนี่ยก็มีบ้างก็คือใบนั้นรู้สึกแบบไม่อยากเก็บละหรือเราไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ ก็จะขายทิ้งไปบ้างนะฮะ ซึ่งส่วนมากเวลาเขาซื้อเขาขายกันเนี่ยเขาจะถามไอ้ตัวนี้ครับแท็กอยู่ไหมแท็กอยู่ไหมแต่จริงๆผมว่า อยากให้ดูสภาพกระเป๋ามากกว่าเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าถ้าสมมติไอ้พวกตูดกระเป๋าเงี้ย มัน มันไปหมดแล้วมันขาดหรือมันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ต่างจากมือสองอะครับ แล้วเราไม่ได้ตัดแท็กมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับบางคนเขาก็ปล่อยเขาก็ใช้แล้วเขาก็หนีบแท็กเอาไว้ครับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ อย่างเงี้ยบางคนใช้แล้วแล้วก็หนีบแท็กเอาไว้แล้วก็ขายเป็นราคามือหนึ่งซึ่งผมว่าเราดูที่สภาพกันดีกว่าไม่ต้องดูหรอกแท็กตัดหรือไม่ตัดนะฮะ ใบต่อไปใบนี้เป็นใบแรกนะครับที่ซื้อมาก่อนเข้าวงการเลยนะฮะคือใบนี้นะครับใบนี้คือใบแรกคือไปเดินซื้อที่ เอ่อพรอนโต้นะครับสาขาสยามพารากอนนะฮะแล้วก็เจอใบนี้แล้วรู้สึกถูกใจแต่ว่าซื้อมาเป็นใบแรกนะฮะตอนแรกไม่กล้าใช้รู้สึกมันแพงนะครับแต่พอ เออได้รู้จักกับมันมากขึ้นนะฮะเราก็ใช้มันค่อนข้างจะบ่อยมากขึ้นแต่ไม่ได้ใช้ใบนี้ครับใช้ตัวใบแรกที่เขียนว่าบวกหนึ่งนั่นแหละฮะใบนี้เนี่ยมันก็ เนี่ยฮะ จะเป็นผ้าบางซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยสีไหนอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอย่างใบนี้ตอนนั้นผมซื้อมาราคาเท่านี้นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับตอนนี้รู้สึกหน้าช็อปจะ สามพันแปดร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดแต่ตอนนี้มัน สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็ถ้าใบนี้อย่างใบนี้ถ้าไปขายเงี้ยอาจจะได้ต่ำต่ำกว่าราคาป้ายนิดนึงอาจจะได้มัน สามพัน หรือ สองพันหกร้อย อะไรเงี้ยเพราะสีมันอาจจะ ไม่ได้เป็นแบบที่ตลาดนิยมหรือว่ามีคนเล่นเยอะครับนะ เดี๋ยวมาดูใบอื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปยกมาจากข้างหลังให้ก่อนนะครับ อ่ะเรามาต่อกันนะครับ อีกใบนึงนะครับที่ เอ่อไปได้มานะครับ จากที่ Pavement นะครับ ที่ Central World นะครับ ก็คือใบนี้ อ่ะใบนี้ที่เห็นครั้งแรกก็ค่อนข้างถูกใจเหมือนกันนะฮะ แล้วพอกางผ้าใบออกมาเนี่ยใบนี้จะเขียนว่าต้นนะครับ คือคิดว่าถ้ามีคนที่ชื่อต้นหรือโทนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยมาขอซื้อต่อคงจะขายนะครับ ใบนี้จะเป็นผ้าบางนิดนึงนะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็อย่างที่บอกมันจะมีหลายราคาครับ แล้วแต่ปีที่เขาเปิดขายนะครับ แล้วก็อย่างใบเนี้ยมันถ้าผมจำไม่ผิด สามพันแปดร้อย นะครับใบนี้ สามพันแปดร้อย ซึ่งก็ ลดมาจากใบสีเทาเมื่อกี้ครับที่ผมซื้อมา สามพันเก้าร้อย ซึ่งราคาเนี่ยต้องคอยอัปเดตนะครับ ว่าเขาเปิดราคาราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกใบที่ใช้บ่อยนะครับ ใบนี้ใช้บ่อยมากๆ ค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าใบใหม่เอ้ยใช้บ่อยสุดนะฮะ ใบนี้คือใช้ปีหนึ่งแบบหลักร้อยครั้งนะครับ ไปไหนมาไหนใช้ทุกอย่างนะฮะก็ใส่ กันทรงไว้ข้างในนะครับ ใบเนี้ยตั้งแต่แรกเลยซื้อมามือสอง ชอบเพราะว่าเออมันเป็นขาวตัดดำแล้วตอนแรกไม่รู้ว่าเออแบบพวกแบบขาวตัดดำเนี่ยมันมีราคาหรือว่าอะไรหรือเปล่า ก็ซื้อมาใบเนี้ยซื้อมาไม่แพงใบนี้ซื้อมือสองมาถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับ ก็ ซื้อมาใช้เล่นนะฮะแล้วก็ใช้ค่อนข้างจะสมบูรณ์สมบันนิดนึงนะครับ ก็ตามมูลต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ อีกใบหนึ่งที่ชอบใช้คู่กับใบบวกหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เลขศูนย์สองตัวนะครับ เป็นผ้าสีไข่นะฮะ แบบเปลือกไข่เลยนะครับ ข้างหลังแบบโล่งๆนะครับ ใบนี้ก็ ค่อนข้างจะใช้บ่อยนะครับ แล้วเพราะผ้ามันหนาแล้วก็ผมชอบลายมันด้วยคือมันเป็นเหมือนเลขศูนย์สองตัวแล้วก็เป็นเหมือนตาด้วยนะครับ เอาไปใช้บางทีไปถือกับไอตัวที่มันเป็นกระเป๋าสีน้ำเงินนะครับ ที่เป็น อย่างนี้นะฮะก็จะเป็นบวกร้อยเลยนะฮะถือมาสองใบนะครับ นี่ครับ นี่ อ่ะทุกใบผมก็จะพยายามจำนะว่าผมได้มาจากไหนได้มาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างอย่างตัวเนี้ยผมก็ได้มาจาก ในกลุ่มนะครับ ไปขอซื้อต่อเข้ามานะฮะเพราะว่าชอบอันนี้มากราคาก็แพงกว่าป้ายนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่ะนี่ก็ตอนนี้ก็รีวิวไปจนเกือบหมดแล้วครับ ก็น่าจะหมดละคอลเลกชัน Miami ของผมนะครับ คือจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ากระเป๋าแต่ละใบราคาไม่เท่ากัน บางคนไปซื้อหน้าช็อปมา สามพันแปดร้อย ออกมาขายหมื่นหนึ่งก็มีนะครับ ถ้ากระเป๋าใบนั้นเป็นสีดำเป็นสีเขียวอินดัส นะครับ เป็นลายที่แบบคนเขาเล่นกันอย่างเงี้ย มันก็จะค่อนข้างแพงนิดนึง แต่ถ้าซื้อไปใช้งานจริงๆ หรือว่าแบบเออเป็นคนที่แบบรักโลกหรือว่าชอบคอนเซปต์สไตล์กระเป๋าเนี่ยจริงๆ กระเป๋าเริ่มต้นอ่ะอย่างตัว Miami ผมเคยเห็นถูกสุดอยู่ประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย นะครับ แต่ว่าสีอาจจะไม่ค่อยสวยก็ซื้อไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในกลุ่มก็มีขายอยู่เยอะเหมือนกันสำหรับมือสองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปแนวนี้รีวิวพวกของสะสมเนี่ย จริงๆผมก็มีของสะสมหลายแบบนะครับ อย่างเช่นพวก Bearbrick พวกของเล่นนะครับ ข้างหลังแล้วก็พวก Supreme ก็มีนิดหน่อยนะครับ ก็ใครอยากให้รีวิวอะไร ก็บอกมาได้นะครับในคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับช่อง Fatty Talk นะครับอ้วนชวนคุย ขอบคุณครับ